อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เจอร์เก้นคล็อปหวังสามคีย์แมนลิเวอร์พูลคัมแบ็กทันเกมบู๊เชลซี เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของหงส์แดงแสดงความหวังว่าสามแข้งคนสำคัญของทีมจะสามารถกลับมาลงสนามช่วยทีมได้อีกครั้ง ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์กลางสัปดาห์นี้ อาริซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของลิเวอร์พูลไม่มีชื่ออยู่ในทีมในเกมที่หงส์แดงบุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้สองประตูต่อศูนย์เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนื่องจากเจ้าตัวกำลังเศร้าหลังจากที่ได้ทราบข่าวว่าโฮเซ่เบเกอร์ผู้เป็นพ่อได้จมน้ำเสียชีวิตเมื่อวันพุธที่ผ่านมาขณะที่ทางด้านของฟาบินโญและดิเอโกโชตานั้นกำลังอยู่ในระหว่างการเรียกความฟิตหลังจากที่ต้องหยุดพักยาวเพราะว่าโดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน กระทั่งล่าสุดเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลได้ออกมาแสดงความหวังว่าแข้งดังทั้งสามรายน่าจะมีชื่อกลับมาอยู่ในทีมได้อีกครั้งในเกมที่หงส์แดงลิเวอร์พูลจะต้องเปิดบ้านรับมือเชลซีในคืนวันพฤหัสบดีนี้ อาลีซงเบเกอร์กับฟาบินโญผมค่อนข้างมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถลงเล่นได้ในเกมนี้ส่วนดิเอโกโชตาเขาอยู่กับเราที่โรงแรมเมื่อคืนก่อนแต่ว่าเขามีอาการป่วยทำให้ต้องถูกส่งตัวกลับบ้านไปก่อน ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าอาการของเขาจะหายดีได้เร็วแค่ไหนเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในทีมแต่เขาก็ซ้อมกับเพื่อนๆตลอดทั้งสัปดาห์และเขาก็ทำได้ดีมากๆอย่างที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้ ผมคิดว่าโชต้าจะพร้อมสำหรับเกมในวันพฤหัสบดีแต่พวกเรายังไม่แน่ใจในตอนนี้ส่วนฟาบินโญได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วและเขาก็ทำได้ดีมากๆอีกด้วยเขาอาจจะได้กลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งในเกมพบกับเชลซี เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เจอร์เก้นคล็อปยืนยันหงส์แดงจะเดินหน้าต่อถึงแม้ถูกกาชื่อทิ้งจากการลุ้นแชมป์ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลยอมรับว่าทีมกำลังเจอเสียงวิจารณ์อย่างหนักและถูกมองข้ามไปแล้วในฤดูกาลนี้ แต่ว่าตัวเขาเองนั้นจะต้องกระตุ้นให้ทีมเดินหน้าต่อไปเพื่อคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากที่ลิเวอร์พูลบุกเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้สองประตูต่อศูนย์ในนัดล่าสุด เจอร์เก้นคล็อปพาทีมกลับมาเจอกับชัยชนะอีกครั้งหลังจากที่แพ้มาสี่นัดติดโดยสามคะแนนล่าสุดทำให้พวกเขามีเพิ่มเป็นสี่สิบสามคะแนนตามพื้นที่ท็อปโฟร์เพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นและตามเชลซีเพียงแค่คะแนนเดียวซึ่งในนัดต่อไปลิเวอร์พูลจะกลับไปเล่นในบ้านรับมือกับเชลซีในวันพฤหัสบดีที่สี่มีนาคมนี้ โดยทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปป์กุนซือของหงส์แดงได้กล่าวหลังเกมนี้ว่า แผนก็คือพวกเราพยายามบุกกันอย่างต่อเนื่อง และทำเหมือนเดิมอีกครั้ง เมื่อพวกเราสามารถเล่นได้ตามที่ต้องการ พวกเขาก็จะไม่สามารถรับมือกับพวกเราได้ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้นแพ้ไปเยอะมาก แต่ทั้งหมดก็แพ้ด้วยผลต่างอันน้อยนิด มันชัดเจนว่าเกมแบบนี้จะบีบหัวใจไปจนกระทั่งถึงจบเกม พวกเราน่าจะยิงได้สามประตูในช่วงครึ่งแรก โอกาสที่พวกเราสร้างสรรค์มาคือดีมากๆ การจบสกอร์ในวันนี้ก็ดีพอใช้ได้ แต่พวกเราสามารถทำให้ดีขึ้นได้อีก มันก็เป็นเรื่องปกติแหละที่พวกเราจะต้องถูกวิจารณ์ ผู้คนต่างก็กาชื่อพวกเราทิ้ง ซึ่งผมก็ไม่ว่าอะไร นี่จึงขึ้นอยู่กับพวกเราในการแสดงให้เห็นว่า พวกเรายังคงอยู่ พวกเรามีเกมในวันพฤหัสบดีนี้กับเชลซี พวกเราต้องแสดงให้เห็นอีกครั้ง พวกเราจะต้องเอาชนะเกมนี้ให้ได้ พวกเรารู้ดี มันจะไม่มีทางได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลย ถ้าหากพวกเราไม่ได้ผลการแข่งขันที่พวกเราต้องการ แน่นอนว่าในนัดล่าสุดที่ผ่านมาพวกเราทำมันได้สำเร็จ และพวกเราก็จะเดินหน้าลุยกันต่อไป เจอร์เก้นคล็อปป์บอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ไวนาดุมโล่งอก ลิเวอร์พูลเรียกความมั่นใจได้ก่อนดวลสิงห์ จอร์จินิโย ไวนาดุม กองกลางห้องเครื่องของลิเวอร์พูล เชื่อว่าการเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้สองประตูต่อศูนย์ จะทำให้พวกเขาสามารถเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้ ก่อนที่จะต้องลงสนามพบกับเชลซีในช่วงกลางสัปดาห์นี้ ลิเวอร์พูลแพ้รวดมาสี่นัดติดต่อกัน แต่พวกเขาก็สามารถกลับมาคว้าสามคะแนนได้สำเร็จ หลังจากที่บุกไปกำชัยชนะที่สนามบรามอนเลน เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยหลังเกมจอร์จินิโย วานาดุมได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมคิดว่าถ้าหากคุณชนะติดต่อกัน มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ผมคิดว่าชัยชนะในนัดนี้เป็นสิ่งที่ดี ที่หยุดความพ่ายแพ้ที่เรามาเจอก่อนหน้านี้ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับทีม และมันทำให้พวกเราได้รับความรู้สึกที่ดีอีกครั้ง ก่อนที่จะต้องเจอเกมหนักในเกมถัดไป ชัยชนะในนัดนี้มันช่วยให้ความมั่นใจของพวกเราเพิ่มมากขึ้น โดยเมื่อถูกถามว่าการเก็บคลีนชีทได้นั้นสำคัญหรือไม่ ทั้งที่มีแข้งตัวสำรองหลายคนอยู่ในทีม อย่างอาเดรียน โอซานคาบักและนาธาเนียลฟิลิป โดยกองกลางห้องเครื่องชาวดัตช์ได้ตอบว่า มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีของพวกเขานะ และก็สำหรับทีมด้วย มันยิ่งทำให้พวกเรามั่นใจ เพราะว่าในช่วงหลายนัดหลังพวกเราเสียประตูไปเยอะ ดังนั้นมันช่วยเราได้ระหว่างที่พวกเราตั้งตารอเกมกับเชลซี หวังว่าพวกเราจะสามารถเอาชนะได้ต่อไป แน่นอนพวกเราต้องชนะ นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องการจะทำ หากพวกเราอยากจะจบท็อปโฟร์ พวกเราจะต้องชนะไปเรื่อยๆ และหวังว่าทีมที่อันดับสูงกว่าพวกเราจะสะดุดบ้าง ตอนนี้พวกเราทำได้เพียงแค่ควบคุมการเล่นของพวกเรา เราจะต้องมองไปทีละนัด ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างและพยายามเอาชนะเกมให้ได้ จอร์จินิโย วานาดุมกองกลางห้องเครื่องของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ คนนี้แหละเพชรของจริง อดีตกุนซือลิเวอร์พูลเชื่อ เคอร์ติสโจนมีสิทธิ์เป็นยอดแข้งถ้าหากไม่เหลิงไปเสียก่อน แกรมซูเนสอดีตผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลเชื่อว่ามันมีเพียงแค่อาการบาดเจ็บและอัตราเท่านั้นที่สามารถป้องกันไม่ให้เคอร์ติสโจนกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมได้ กองกลางของหงส์แดงนั้นมีความสุขกับโอกาสที่มากขึ้นในทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้ อันเป็นผลมาจากการบาดเจ็บของเหล่าสตาร์ในสโมสร โดยเคอร์ติสโจนมีชื่อเป็นผู้ทำประตูในเกมล่าสุดที่สนามบรามอนเลน ส่วนประตู สองต่อศูนย์ นั้นก็ได้มาจากการทำเข้าประตูตัวเองของไบรอันเคน หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับผู้เล่นที่มีอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปี แกรมซูเนสจึงได้ออกมาพูดถึงดาวรุ่งมีแววคนนี้ว่า เขาจะกลายเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมได้อย่างไม่ยากเย็นอะไรนัก ถ้าคุณเคยเล่นฟุตบอล คุณจะรู้ดีว่าเด็กผู้ชายคนนี้เต็มไปด้วยเทคนิค เขาสามารถไปกับบอลได้ดี เขาเลี้ยงบอลได้ เขาพาบอลไปในพื้นที่คับขันและขยันมาก แกรมซูเนสกล่าวกับ Sky Sports ด้วยอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปี เขามีโอกาสจะเป็นตัวจริงให้กับสโมสรแห่งนี้ และมีเพียงสองสิ่งที่จะหยุดเขาให้กลายเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมในอนาคต ซึ่งนั่นก็คืออีโก้ ซึ่งผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะยอมให้เขามีได้นะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คืออาการบาดเจ็บ แกรมซูเนสอดีตผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าเจ้าหนูเคอร์ติสโจนนั้นจะสามารถกลายมาเป็นแข้งตัวหลักของลิเวอร์พูลในอนาคตได้หรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ